อ้ออ้อ น้องเน่าของน้องเมอร์ หมี โอ้โห โอ้โห กัดจนจมูกยาวหน้าเป็นเอ้าอย่าแย่งกันสิลูก <laughs> หน้าเป็นหนูเลย อ้ออ้ออ้อ โอ้เก่งเลย หมีของหนูหมีของหนูพ่อก็เอาไปไม่ได้